อ่ะมาฮะ ข้อที่สิบสามครับ โอ้วาดได้ขนาดนี้เลยเหรอ คือคืออะไรอะมันมีเครื่องมือแบบวงเวียนช่วยหรือว่ามันต้องใช้เครื่องมือแน่นอน
มันมีวงเวียน
ใช่ไหมเออ โอเค อ่ะเรือลำหนึ่ง แล่นไปทางทิศตะวันออกครับผมทิศทางเขียนอย่างนี้ ทิศทางเขียนนี้อุ้ย นะทิศเหนืออยู่ข้างบนทิศตะวันออกนี้ทิศตะวันตกทิศใต้นะครับ ทิศทางเขียนนี้นะ อยู่บนหัวนี่ คือให้นึกถึงประเทศไทยอ่ะทิศเหนืออยู่ข้างบนนะทิศตะวันออกอยู่ด้านขวาใช่ไหม แล้วก็ทิศตะวันตกอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมทิศใต้อยู่ข้างล่างนะครับ อ่ะแล่นไปทางทิศตะวันออกสิบกิโลแล่นไปทางทิศเหนืออีกสิบกิโล แล้วแล่นไปทางทิศตะวันออกอีกสิบสี่คำถามคือเรือเรือลำนี้ห่างจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่ต้องวาดรูปก่อนเลยนะแล้วพีทาโกรัสก็ตามมา ทำบ้าง เออเราก็วาดรูปเรือก่อนนะเรือลำหนึ่งแล่นไปทางทิศตะวันออกสิบ สมมติเรือเริ่มตรงนี้ก็แล่นแบบนี้สิบ เสร็จแล้วขึ้นทางทิศเหนืออีกสิบ เสร็จแล้วก็แล่นทางทิศตะวันออกอีกสิบสี่ อะไรอย่างนี้ อย่างนี้ ท้ายที่สุดท้ายที่สุดอยู่ตรงนี้ นะฮะ คำถามคือเรือลำนี้ห่างจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่ ก็วาดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ที่พื้นเนี่ยคือยี่สิบสี่ ความสูงเนี่ยคือสิบ ถูกไหม การที่อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นก็คือเฉียงเฉียง ระยะเฉียงเฉียงนะครับ อืม อ้าวอันนี้ก็ง่ายนี่เนี่ยพี่มองเห็นแล้วมันคือสิบคือห้าคูณสอง ยี่สิบสี่คือสิบสองคูณสองงั้นตอบพี่ได้เลยว่าห้า สิบสอง สิบสามใช่ป่ะตรงนี้มันต้องเป็นสิบสามคูณสองคำตอบคือยี่สิบหกครับจบเลยโอเคป่ะ ตรงกันเป๊ะ นะฮะ ใช้วิธีคูณคูณอย่างพี่เปล่าหรือว่ากดเครื่อง แบบคิดไปตรง
คูณ
ๆนะดีมากครับ นี่แหละคือพีทาโกรัสเนี่ย ถึงจุดหนึ่งเราต้อง ต้องมองเห็นแล้วล่ะว่ามันเป็นตัวคูณได้นะครับ เป็นตัวคูณได้